สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บคะน้าทะเลค่ะ มาช่วยเพื่อนเก็บตามเคย มากับเด็กแก๊งเหมือนเดิม เลยเอาบรรยากาศมาฝากจ้า คำว่าคะน้าทะเลมันก็จะต้องอยู่ใกล้ทะเลแหละเนาะ หน้าตามันเป็นแบบไหนเหรอ เราไปดูกันเลยจ้า เสียงลมทะเลมาแบบนั้นละ คน ผู้คนเขาก็มาเดินโพทูกันเยอะเลยจ้ะ เดี๋ยวไปถึงที่หมายแล้ว จะให้ดูนะจ้าว่าหน้าตามันเป็นแบบไหน ยังไม่เคยเก็บเหมือนกันจ้าดอกหญ้าสวยมาก มันเป็นดอกวัชพืชเขามาตกปลาเหรอพี่ขวัญ การนี่เนี่ยมาพาพ่อแม่มาตกปลาแบบเขาอ่ะ
แค่ยังไงเบิร์ด เนี่ยค่อยตัวกินพ่อเดี๋ยวสอบมันนี่
โอ้ยนี่เด็กการต้นคะน้าน่ะ
แม่ตัดเลยจะได้เห็นดอกมันเกิด
นี่ไงคะทุกคน เจอแล้วนี่คือต้นคะน้าทะเลค่ะ มันมีดอกด้วย เห็นไหมคะ นี่มันขึ้นอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ
เอาเอาตัดเลยจะเอาเยอะเพราะว่าของมันสิเหลือไปเฮาเก็บอีกมันก็สิแตกอีกแตกอีกเดี๋ยวก่อน
ไปหา
มีสมาธิเอาตัดตัดตัวตัดไม่ได้ตัดตัดทันทีเลยตัดแหนงมันออกมาสิทาง
เห็นไหมคะ
เออเนี่ย
ไงตัดเอาแบบนั้นโชว์หน่อย เดี๋ยว
เพราะว่าถ้าตัดเป็นไอ้ไอ้ใบที่ว่าเขาเนี่ยเขาเอาเก็บมันไปมันก็จำเป็นต้องไปตัดไอ้มันเบิด
เอาแค่ยอดมันใช่ไหมคะ
เอาแค่ยอดมัน
จ้ะ
เสร็จแล้วก็เอาแม่เอาแค่ยอดปลายแค่นั้น
จ้ะ โอเค
ไม่ได้บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันหลาย
ไง
สวยไหมคะคนตัดน่ะสวยไหมคะ
สวยทั้งคะน้าทั้งคนตัดเลยค่ะ
บ่เสือบ่เสือนั่งสวยกลัว
<laughs>
บ่เสือบ่เสือนั่งสวยกลัว
เชียววันนี้เลยพี่ขวัญได้ออกกล้องอะ
ใช่ความสวยไม่ค่อยมีแต่ความเซ็กซี่เป็นรองกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
จ้าจัดไปค่ะ
<laughs> ต้องยอมให้เขา
คนไทยกับพวกคนไทย
ต้องยอมให้เขาคนนี้คนเดียวค่ะ อุ้ยดอกไม้นี่สวยมากเลย เอ้ยดอกอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยว่าตอนแรกเลยว่าสิมาเอาไปไปปลูกใจอยู่บ้านเจ้าของเต็มผม
มันสวย สวยมากเลย
นี่หลังนี้มาไอ้ไอ้ดอกไม้ธรรมชาติสวยกว่าไอ้
เนาะ คนเขามาตกปลาหมดเลย คนมาตกปลาคนมันน่าจะไม่ใช่คนนอตมั้งพี่ขวัญ เวียดนามหรือเปล่า โอเค จ้าแม่ลอยเขามาก่อไฟ มากเลย ค่ะเดี๋ยว ไปช่วยเพื่อนเก็บก่อนจ้ะ เดี๋ยวนางจะว่ามาช่วยเก็บหรือมาช่วยถ่ายมาถ่ายรูปกันแน่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บว่าได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
แหนงขึ้นอยู่
อืม
โอ้โหหัวร่างกายงานสาง
นั่น
แต่ก็ยังว่าแหละมัน เรื่องมันหูแรงแล้วมันก็
เนาะ
หูมาก เป็นอย่าง
นี่จ้า มันจะเอาแต่ลูกกับผักกระเดาเนาะ เอ๊ะสวยไหมคะ คะน้าทะเลค่ะเขาบอกกรอบๆหวานๆ
ก็ใจ เอาไปกินกับไอ้ปลาหมึก
นี่นะคะมันอ่อนแบบนี้เลยค่ะ มีดอกอ่อนๆ
นี่ค่ะ
หักเลย
ขายมองก็พอ
เดี๋ยว
เพิ่งไปปลูก เที่ยงเลยแกเป็นเหงา
แบบนี้เลยจ้า
เพราะว่าเป็นของกินตอนสดๆจัง เก็บไปแก้วไอ้เก็บแล้วไปยังไม่ใช่ต้องที่เทือนเขามากินบัวหรือกินแรงมือแหลกละ
เนี่ย
เรียนต้องติดจับไปได้
เหมือนเห็ดเดี่ย
ทุกอย่างก็สิกินกันคือของที่เราเคยเก็บไปนี่แหลก
โอ้ยแล้วจะมันเป็นแบบนี้
บอกเขาเยอะเนี่ยไว้นะบางอย่างนั่นอย่างนี้ใช่ยังสวย
จ้า นี่คือสะเดาฝรั่งจ้า
เด็ดถึงขอมันเลยนะ นั่นน่ะขาก็เบิด
อะ โชว์หน่อยสิศิรดา
นั่นกินได้เบิดเลยไม่ต้องไปเอายังออก
นี่ค่ะสะเดาฝรั่งเป็นยาระบายชั้นดี ขมบ่การ
บ่
ต้มกินเตี๋ย
บ่
เอากินอย่างอื่นได้บ่
ลองกินสดๆสิเอา
ไม่
เอาไปเลยกินเลยสิกินให้เบิ่งว่าเป็นรสชาติจังได
เออน้ำเกาะ
เอา
เพราะยังไม่เคยซิมสดๆ
คอ
ก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกนี่ละจ้า ออกขมขมปลาแหลมปลาแหลมนี่ละติเขาว่า
ก็ลวกก็ได้ ให้มันบางเกินไปเอาเลยจะเอาใบกี่
เสีย
นี่ละกู
ยังไง ขมบ่
ขมขมฝาดฝาดเป็นขมปีด
อืม
อ๋อมันไม่ขมปี๊ด
ขมอันเออกินแต่สวยก็แสบเลยว่ะ
แม่น
อืม
มันบ่ได้ขมแบบปี๊ดมันแค่ขม
แต่เออแต่ที่ว่าเออว่ามันมันมันแย่ไปแต่เวลาเขาไป
มันมัน
ต้องใส่ถุงมือติย่างติ
เฮ็ดเออ
บ่ล่ะใส่ซื่อๆนี่ล่ะ
เราเป็นหยัง ยางนี่บ่เป็นหยัง
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยมันเก็บจักหน่อย
ขี้นก
หืม พี่นกกระลางเอา กินคนก็ยังกินเลยเดี๋ยวก่อนยังกันนะยังกันนะที่ว่าหมอยังที่ว่าเขา
พระบิดา
ก็ยัง
พระบิดาโอ้ยอย่าพูดเรา
เว้าเว้าขอโทษเด้อเอ้ยเพิ่งพูดว่าพระบิดาเป็นไผ
ฮะเป็นแบบที่แบบว่า
เราไม่ได้ดูข่าวหรอวะ
บ่เคย
เขาแบบคิดว่ากับของเป็น
เอ้ยเพิ่งพูดมาสองสามหมื่นนี่
คิดว่ากับของเป็นฤาษีหรือว่าเป็นอีหยังที่สร้างโลกมา
นี่จ้า
โอเคตอนนี้เออพวกหัวพวกที่ว่านับถือลัทธิอะไรโอเคจบแล้วล่ะเอ้ย
อย่าง อืม
ก็เลยเออบ่ฮู้เด้พระพระบิดาเออบ่ฮู้เป็นหยัง เห็นแต่เขาลงเห็นเขาแต่เขาแซวกัน เอาแค่ว่าหมอปงหมอปะ
อันพวกไปกินน่ะนะ
หมอปงหมอป่าหมออีหยังที่ว่าเขาดังๆกันที่ว่ามีข่าวเอ้ยก็บ่ได้ฮู้ดีปานใดก็แค่พอ
เอาหนามอืม
เออบ่ได้ติดตามไอ้ข่าวนี่นะ
อันพวก
ถ้าถามละคร
สวัสดีค่ะนี่คือต้นสะเดาฝรั่งจ้า เขาเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ มันก็จะออกขมๆปลาแรมปลาแรมนะจ้า เขาว่ามาเสียงเป็นดอกแบบนี้เลยจ้า เก็บยอดแบบนี้ยอดอ่อนๆเลยกำลังรัดเลยจ้ะ เจี๊ยบไม่กินแล้วจ้ะ เก็บไป ช่วยเพื่อนเก็บเพื่อนเอาไป ลวกจิ้ม เห็นไหมจ๊ะอ่อนๆเลย เก็บตอนที่มันอ่อนนี่แหละแซ่บ เขาว่า เค็ด แจวกินจ้ะ โอ้ยงามจน โอ้ยลวก เก็บไปก็ระแวงไปความจริงต้นไม้พวกนี้เขาก็ อาจจะไม่ไม่ไม่ มันเป็นของธรรมชาติป่าก็จริงแต่นะ นี่จ้า สะเดาฝรั่ง ไม่ใช่สะเดาหวานบ้านเรานะจ๊ะ อ่ะใบมันก็คล้ายๆอยู่จ้ะ เก็บไอ้คะน้าฝรั่งเสร็จแล้วก็เลย เก็บพอ พอพอกินจ้ะเพื่อนบอก เอาพอนี่แล้วก็มา เดินทางไปขึ้นรถขากลับก็เลยเจอผ่านต้นสะเดาก็เลยนี่จ้า งามๆเลย กลิ่นมัน หอมอยู่นะจ๊ะ อืม เห็นไหมคะ เย้ ค่ะกลับแล้วแม่ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิป
ยังไม่ได้เบิ่งเลยสิมาขอพูด